Latinas, they get crazy. Blanquitas, they get crazy. Negritas, they get crazy. Yo mama, she gets crazy.
ขอขอนั่งด้วยเถอะ
อ่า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 มานั่งด้วยกันนั่งด้วยกันเออเออเออโอ้ตายแล้ว
ได้
คุณ
ถามลูกเขายังเนี่ยว่าเขาเต็มใจอยู่กับพี่ไหมเนี่ย
ถามไปแล้วคุยกันแล้ว
เหรอบอกว่าไง
ก็อยากอยู่
ตอบตอนไหน
อ่ะ
ครับผม
เออ
คุณนุชหนาวไหมครับแอมเย็นไงผมผ้ากันนะ
โอ้ยเกรงใจฉันด้วย
ขอร้อง
เนี่ยอยู่กันสามคนเลยนะอ่ะมาช่วงทอล์กกับเธอนะคะมาพูดคุยกันนิดนึงแล้วกันอยากรู้จักคนนู้นให้มากกว่านี้ตอนนี้เรียนหรือทำงานอยู่คะ
ครับผม
ก็เรียนด้วยแล้วก็รับงานพริตตี้ด้วยค่ะ
คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเพื่อจะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย
ใช่แล้วนะแบบว่าหาค่าเทอมเองอะไรอย่างงี้ไม่รบกวนที่บ้านใช่ไหม
นี่เป็นคนหน้าหน้าแบบอย่าง ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ปกติแล้วคุณนุชสาวสวยสักขนาดนี้เป็นโสดเห็นบอกว่าเป็นโสดเคยมีผู้ชายขึ้นห้องนี้ไหม
ก็มีค่ะ
มี
เพื่อนๆ
เป็น
เพื่อน
ใช่ขึ้นมาเล่นไพ่กัน
เพื่อนอ๋อ
ๆ
โอ้โห
<laughs> ไปอัญเชิญเจ้าขึ้นมา
อัน อ๋อ
อ๋อใครที่มีเชื้อจงเชื้อเจ้าก็เชิญขึ้นมาอะไร
ใช
ก็เลยขึ้น
่
อย่างงี้
มาก็มีการจัดปาร์ตี้กันบ้างเล่นกันบ้าง
อ่า
ก็มีค่ะก็มากินดื่มนั่ง
อืม
เออเพราะมันมีเป็นโซนอยู่อ๋อ
แล้วก็อ้วกกัน
โอ้
เฮ้ยแต่ว่าเป็นคนที่แบบห้องเรียบร้อยอยู่เลยแต่ส่วนใหญ่เวลากินก็อยู่ข้างนอก
ใช่ ข้างนอก
ใช่ใช่
ไม่ค่อยมีใครได้เข้ามา
ไม่เข้า
ใช่ค่ะ
ผมผู้ชายคนแรกครับ
<laughs>
แล้วอย่างงี้นอกจากมาดิ้งกันในห้องแบบว่าไปเที่ยวข้างนอกข้างนอกอะไรเงี้ยไปบ่อยไหมเที่ยวไหม
ไปค่ะ
ไปบ้างใช่ไหมแต่ว่าแต่ง
ไปบ่อยเลย
เฮ้ยบ่อยเลยเหรอตอนหลังชวนด้วยนะ
<laughs> ได้
<laughs> อย่างงี้เวลาออกไปเที่ยวข้างนอกก็ต้องแบบว่าแต่งตรงแต่งตัวบ้างเลยนะ
หักเงินเดือน
เดี๋ยวก่อน
หักค่าตัว
ไม่หักนะไม่หักนะ
อ่ะให้ยืมไมค์ทำอะไรก็ได้กับพี่เขา
เออเออเออ
อย่างงี้เวลาออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยก็ต้องแบบมีชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมีชุดไหนไหมที่คิดว่าแบบใส่แล้วตัวเองเซ็กซี่ที่สุดเลยอะไรเงี้ย
หามาให้ผมดูชุดหนึ่งได้ไหม
หาให้ดูหน่อยได้ไหม
ส่งซักไปแล้ว <laughs> แต่จะมีชุดหนึ่งโปรดมากเป็นตัว
จริงเหรอ
อ่า
เก่งเลย
อ่ะเอาเอาเอาตัวโปรดกับตัวที่คิดว่าเซ็กซี่มาให้ดูก็ได้อ่ะ
โอเคเอามา มา
อืม
โอเคอ่ะเชิญค่ะกลับมาแล้วนะคะ
อ่ะโอเค
อย่าเป่าเดี๋ยวสกปรกที่นอน
อุ้ย
อุ้ย โอ้ย
ลาเล่น
ขอกดไลค์ยี่สิบทีชอบ มามาดูชุดดิมาดูชุดมาดูชุดน้องดูกันดีกว่าเออนี่ชุดนี้เป็นชุดตัวเก่งเลยใช่ไหม
อืม
อ่าให้ดูก่อน นี่เป็นแขนยาวคอกว้างแต่สั้นจุดหรือเปล่า
อืม ดูดูหน่อยเออ
นี่ชุดได้
คุณนุชใส่ให้ดูหน่อยได้ไหม
นะ
แต่ตอนนี้เลยเหรอ
ใส่ตรงนี้เลย ผมให้ห้าร้อยครับ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะมาป๋าฮิวจัดมา
ไม่ ห้าร้อยครับผม
มา
เฮ้ยไอ้บ้า
ทำไม
ไม่เอาแกจ่ายฉันห้าร้อยฉันยังไม่ดูแกเลยเอาคืนมา
อะไรอ่ะ
น่าเกลียดจริง
ใจร้าย
เออได้ไหมครับ
ได้ไหมคุณนุช
ได้ค่ะ
โอเค
เออ
ไปดิปาล์มลุกลงไป
อ่ะอ่ะ
Sube el volumen, sube, sube, sube.
อาจารย์คุณนุ้ยเปลี่ยนที่ห้องน้ำดีกว่าครับ
เจอเจอเจอ
เชิญครับเดินเดินดีๆนะครับผมไม่เป่าเตียงนะครับผมโอ้
โอ้ย เป็นไงเป็นไงเมื่อกี้บอกว่าชุดเขาเรียบร้อยเป็นไงไหนดิโชว์โชว์โชว์เรื่องหน่อยนี่
อุบ้า
แล้วดูข้างหลังดูข้างหลังด้วยนี่
ผมการที่เสื้อผ้าปิดมิดชิดคนมันจะดูเซ็กซี่ครับมันก็ดูเซ็กซี่อะระวังโป๊นะครับ
อ่ะมาเชิญนั่น ใช่ ระวังนี่เอาผ้าห่มไว้
ไม่แล้วจุดนี้ดีด้วยไงเป็นจุดที่ผมบอกคือถ้าปวดฉี่ปุ๊บก็สามารถลูดออกมาฉี่ได้ว่าน่ารักนะดูเซ็กซี่เนาะ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ชุดนี้แบบเซ็กซี่มากใช่ไหมเคยมีแบบใส่แล้วมีคนบอกไหมว่าแบบตัวเองเซ็กซี่มากเลยนะชุดนี้อะไรเงี้ย
ก็มีแต่คนถามว่าชุดไปซื้อที่ไหนอยากได้
ครับตามคุยไปก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่มันเป็นพวกปิดทองหลังพระ
โอ้ยมาคุยกันดีๆดูดิน้องเขาเขินเขาเออ
พี่กำลังหาลายแทงของอยู่
ไม่มี
มีลายแทง
จริงเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีหลังสวยเออโชว์ได้
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
อื
ไม่มี
ม
ไม่มี
ตลอดเลยอ่ะพักก่อนพักบ้างอะไรบ้างเออ
ไม่มี ไอ้นี่อยาก ไอ้เนี่ยอยากมันมีนิมิตเข้ามาในหัวผมให้ผมออกรูปหลังน้องเขา
เหรอ อะไรอย่างงี้นะอ่ะอ่ะอ่ะพอละ
เออ อืม
ถามไปเที่ยวต่างจังหวัดดีกว่า
เออ
ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดไหม
ก็ชอบนะ
ในประเทศไทยชอบไปเที่ยวที่ไหน
ชอบไปอ่าเชียงใหม่ค่ะอืม
เชียงใหม่ภูเขาชอบไปไหม
ชอบชอบธรรมชาติทะเลก็ไปแต่ไปส่วนน้อย
ทะเลชอบไปไหม เราเห็นนะฮะว่าคุณแบบว่ามีบิกินี่ด้วยแล้วบอกไม่ไปทะเล
ค่ะ เออ
อ่าก็ใส่เล่นน้ำที่สระ
เฮ้ย
เนี่ยค่ะ
อุ้ย การไม่เล่นละ
ว่ายน้ำว่ายท่าอะไรครับ
ฮะ
ว่ายท่าอะไรครับ
หน้าหมาตะกุยน้ำ
น่ารักด้วยอ่ะ
มีมีมี
ชอบอ่ะ
มี
ตะกุยดาวอ่ะชอบ คุยเลย
ขอดูหน่อยดีกว่าขอดูชุดบิกินี่หน่อยได้ไหม
เออ ได้ไหมคะ
ขอให้ดูหน่อย
เออมาอ่ะเซิร์นเซิร์น
เอออย่างนี้น่ารักกว่า
อ๋อ เห็นไหม
เออไม่ล้างเนาะ
ขอบคุณครับ
หมูค่ะ
อืม
อ่ามามามาแล้วมาแล้วเขียวเขียวเนี่ยเขาดูหน่อยได้ไหมคะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ดูอย่างนี้เลยเหรอดูอันนี้ก็ค่ะ
อ่าอ่า ปั๊มปั๊มจัดเรียงเป็นชุดดิอ่ะปั๊มปั๊ม
อ่าเดี๋ยว อย่างงี้อย่างงี้เออมีโบด้วยตรงนี้น่ารักจัง
อ๋อ อืม มีโบด้วย
น่ารักเนาะ
เออ
ของยี่ห้อไหน
นะลูกลองสิ
เอลค่ะ
ไหนลองเออไหนลองสิ
ลูกลองหน่อย
<laughs> ลงลูกตลอดเลย
เออไม่ได้ว่ะพี่คิว
อันนี้มันไม่หลังแต่มันหลวมครับผม
มันหลวมไปอ่ะ
มันค่อนข้างที่จะหลวมมันดูไม่ชัดเจนอยู่แล้วอะ
จริงๆลองใส่ได้ไหม
ผมให้ห้าร้อยครับ
ไม่เอา
เสียงแข็งเลยอ่ะ
ผมให้พันหนึ่งครับ
ไม่เอา
ผมให้ พันยี่สิบครับ
ได้ค่ะกันค่ะ
แต่
เฮ้ยพันยี่สิบเอาแล้วมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
คุณพระมันต่างอะไรกับพันหนึ่งวะ
ก็มาแล้วเงินพันหนึ่งทำอะไรเธอไม่ได้
เห็นไหม
เออ
ยี่สิบบาทมีบินมอไซค์ข้ามบิน
ทุก ทุกบาทมีค่าสำหรับเธอผมควักขึ้นมาก่อน
เออ พอแล้ว ขอบคุณพี่ดิด ซีเลยนะ
ยี่สิบด้วย
ยี่สิบ
ไอ้เรื่อง เอาทำมายี่สิบ เราพูดแล้วเราลั่นวาจาไว้แล้วเรา
เออพัน
ยี่สิบไม่ถึงใช่
ต้องให้ เออเราต้อง
นี่พันยี่สิบยี่สิบเออ
อีกข้างหนึ่งครับ
มาสกายคิดไว้
ครับผมครับเชิญครับคุณนุชครับ
โอเคเอาเชิญค่ะเชิญค่ะอ่าเฮ้ย
โอ้โห
ทำทำกันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยนุช คือแบบมันใส่ออกมาแบบนี้มัน เอางี้ผมเป็นผมเป็นสุภาพบุรุษเดี๋ยวผมบังให้
ไอ้ ไปไปตรงนู้นเดี๋ยว
เดี๋ยวขอบังขอบังให้เดี๋ยวกล้องเห็นไง
I don't want to stay another minute. I don't want you to say a single word. Hush, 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 hush. There is no other way.
คุณดีเนาะ
อ้วน
ไม่อ้วนไม่อ้วนเป็นคนที่หุ่นดีมากแล้วนี่เล่นฟิตเนสที่ไหนครับมีกล้ามท้องด้วยอ่ะ
ไม่อ้วนแล้ว อ่ะ
เฮ้ย
อ่ามานั่งนั่งนั่ง
มีพี่เล่นอันนี้พุง
บอกผู้หญิงที่แบบว่าเซ็กซี่ดูดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคือแบบมีกล้ามท้องไง
อันนี้อ่านั่ง ใช่ไหม
เห็นไหม
นี่เออหุ่นดี
เออหุ่นดีนะเป็นคนหุ่นดีมากเขินไหมครับ
เซ็กซี่มากเลยอ่ะ
เขินค่ะ
เขินเหรอ
แล้วทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีอ่ะเอาเขินเอา เอางี้คุณผู้ชมเพื่อคุณผู้ชมเลย
ค่ะ
คุณนุชอีกห้าร้อยอ่ะ ถอนเกงยีนออกอีกห้าร้อย
ไม่เอา
เออ
เอาดินี่ไม่มีแล้วนะ อีกห้าร้อยพี่ติดครับ พี่ติดครับผมขอร้องพี่พี่เอากองทุนวีเจของโมโนไปเลยก็ได้ครับพี่โอ้นับมานับมาเร็ว ห้าร้อยโอ้ยโอเค
มา
เอางี้ บางทีผมเข้าใจว่าอาจจะตัดสินใจยากก็ตัดสินใจเอาถ้าเกิดคุณนุช กล้าก็แค่คว้าไป
ห้าร้อย
อืม
แล้วก็
ยี่สิบ
เธอมีอะไรกับยี่สิบบาทเหรอ หก
ไม่เอามันเกินแบงค์ยี่สิบ
ไม่เกิน
มันเกินเขาไม่เอา
มันเกินเขาจะเอาห้าร้อยยี่สิบ
เขา
ไม่แถม
เขาไม่เอา
ไม่เอา
เออ
วางไว้ถ้าเกิด
เอาว่าบวกอีกยี่สิบบาท
โอเคปุ๊บหยิบไปเลย
นี่ ถ้าหยิบ
เออ
นี่แหละคุณผู้ชม
เล่นซะเราหมดตัวเลย แทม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 
อ่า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 
แทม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 เอาผมปิดให้ก่อนเอาผมปิด
อ่ะไปก่อนไปก่อนอ่าอ่า
I don't want to do this any longer. I don't want you. There's nothing left to say.
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ผู้ชมกางเกงตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
ลักษณะคือตอนนี้ผมพูดตรงคุณอะใช้มือถือได้ของผมเนี่ยไม่ต้องแล้ว
เออ
แต่แต่แต่ แต่แต่แต่
แต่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 โอ้
แต่โอ้ ย
ย
โอ้คุณพระ เอาเอามา
ให้คุณนุชแบบว่าโชว์หุ่น
แอร์นี่กี่องศาวะเนี่ย ร้อนชาเลย
เออให้ยืนโชว์แบบว่าหมุนหน่อยหมุนหน่อยอะไรอย่างงี้ เป็นผู้หญิงที่หุ่นดีมาก
เฮ้ยโอ้โหหุ่นดีมากผมพูดจริงครับคุณนุชครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไม่ไม่ไม่กล้าไปทะเลเลยเพราะว่าหุ่นคุณดีมากจริงๆอ่ะเราปิดไว้เราปิดไว้
เชิญ ใช่ ปิดไว้ปิดไว้เก่งเออ
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวอ่ะ วันนี้ก็สนุกสนานกันมากพอแล้วครับคุณผู้ชมแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับถ้าเกิดเอาทำกิริยาอะไรลงไปไม่สบายใจคุณนุชเราก็ขออภัยด้วย
ค่ะ ขอโทษนะคะ
นะครับผมเพราะว่ารายการเรามันเป็นเรียลลิตี้จริงๆเราไม่มีการเตรียมแต่ต้องบอกว่าวันนี้คุณนุชเป็นคนที่น่ารักมากด้วยการแต่งห้องเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็นิสัยน่ารักด้วย
จริงๆอืม ค่ะ ใช่แล้วโอ้โห
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนุชมากๆครับ
ขอบคุณนะคะอย่าลืมคืน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ลูกเขานะ
ครับผม
อย่าเอาลูกหนูไปนะ
ครับผมก็เอาไปเดี๋ยวพี่ก็เอามาคืน
อ่า
นะฮะติดตามให้ดีครับคุณผู้ชมครับว่าเสาร์หน้าคิวกับปาล์มนะฮะหรือว่าแมนกับปาล์มจะไปบุกที่หอไหนกับรายการหอหรรษาวันนี้ครับเราทั้งสามคนลาไปก่อนแล้วนะครับ
หอหรรษา สวัสดีค่ะ
ปิดรายการเลย
ปิดรายการแล้วขอบคุณนะคะคุณนุชโอ้โหเออ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ปาล์มมาจริงกลับบ้านรีบไปทำงานไหมหรอเจอกันปาล์ม
เออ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 ไปละไปละ
นี่ลูกของปาล์ม
อ่าจ้ะ
I don't want to stay another minute. I don't want you to say a single word. Hush, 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 hush. There is no other way. I get the final say because I don't want to do this any longer. I don't want you. There's nothing left to say. Hush, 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 hush. I've already spoken. All of it's broken, baby. Hush, hush. I never needed your corrections on everything.